สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกแล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ดิฉันผู้ใช้ YouTube ในชื่อนางฟ้าซาตาน ปัจจุบันอาศัยอยู่ณเมืองฮ่องกง จะขอกราบเรียนมายังท่านพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร และท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย และคุณกำชัยคุณกันชัยกำเนิดพลอย กล่าวคือเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันได้กล่าวคำพูดผ่าน YouTube อันเป็นคำพูดที่รุนแรง ไม่เหมาะสม ขาดความยั้งคิดยั้งทำ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ อันเป็นการให้ร้ายป้ายสีท่านทั้งสาม ทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งที่ดิฉันได้กล่าวมานั้น ดิฉันอาจจะปั้นแต่งขึ้นมาเองทั้งสิ้น และหลังจากมีบุคคลนำข้อมูล และก็ข้อความของดิฉันเนี่ย ไปถ่ายทอดต่อโดยนำภาพของท่านทั้งสามมาประกอบ เพื่อให้เรื่องราวมันขยายใหญ่โต อันเนื่องจากดิฉันกับบุคคลดังกล่าวเป็นคู่กรณีกันอยู่แล้ว ดิฉันจึงขอกราบเรียนมาจากใจจริงๆ ว่าดิฉันไม่ทราบมาก่อนว่า ท่านพลตำรวจโทเรวัตและท่านพลตำรวจตรีวิชัย มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ขณะนั้นเคยดำรงตำแหน่งอะไร เคยทำความดีให้กับประเทศชาติ มีผลงานปราบปรามผู้กระทำความผิดจนเป็นที่ยอมรับของประชาชน และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นความโง่เขลาและผิดพลาดของดิฉันอย่างร้ายแรงจริงๆ และเมื่อเกิดเรื่องราวขึ้น ถูกทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ดิฉันนับถือมาก ว่ากล่าวตักเตือนอย่างรุนแรง จึงได้รู้ความจริงและรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ดิฉันทำลงไป สิ่งที่ดิฉันพูดมา ดิฉันพูดจากใจจริงๆ ว่าดิฉันสำนึกผิดทุกอย่างที่ดิฉันทำลงไป โดยไม่คำนึง และก็ไม่คิดไม่ไตร่ตรองในสิ่งที่ดิฉันพูดออกไป สิ่งที่ดิฉันทำผิด ดิฉันสำนึกทุกวัน สำนึกทุกอย่าง แล้วดิฉันก็นอนไม่หลับ จากหัวใจจริงๆค่ะ ดิฉันก็เลยสำนึกจริงๆว่าสิ่งที่ฉันพูดไปมันแรงจริงๆ สำหรับพูดทั้งสามท่าน ด้วยอารมณ์ชั่ววูบจริงๆนะคะ ก็สิ่งที่ที่ดิฉันพูดมาเนี่ย ดิฉันไม่ได้สตอ แต่ดิฉันพูดจากหัวใจที่รู้สึกอยากจะพูดจริงๆ แต่สิ่งที่ดิฉันพูดมา ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความจริงและก็เป็นสัตว์จริง ไม่ได้เปิไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ไม่ได้ปั้นแต่ง จากหัวใจจริงๆที่ฉันอยากขอโทษจริงๆสิ่งที่ฉันทำผิดไปจริงๆที่ฉันไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ จากใจจริงๆนะคะเป็นอารมณ์ที่ ที่ที่ดิฉันเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เพราะมันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นศัตรูกับดิฉัน แล้วก็เอาเอาภาพ ของท่านทั้งสาม ไปตัดแต่งกับ วิดีโอที่ดิฉันไม่ได้เอ่ยเอ่ยนามแต่ดิฉัน ก็รับผิดในสิ่งที่ดิฉันทำ จากใจ ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันสำนึกผิดจริงๆสิ่งที่ ท่านบอกว่า ฉันไม่สำนึก ฉันสำนึกตั้งแต่ฉันพูดแล้ว นะคะ แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ มาพูด เล่นกับเปรต เล่นกับ คนที่มาใส่ร้ายดิฉันน่ะมาต่อว่าดิฉันฉันก็เลยพูดเล่นหยอกกับเขาไป ว่าดิฉันมาอยู่ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด นะคะ ดิฉันมาอยู่ที่นี่ อายุ สามสิบปีนะคะ ดิฉันมาอยู่ที่นี่อายุสามสิบปี นะคะอันนี้ สามสิบหรือสามสิบห้านี่แหละค่ะดิฉันจำไม่ได้ มานานแล้ว สิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็สิ่งที่ดิฉันพูดมา ไม่ว่าจะเป็นคุณกรรชัย ไม่ว่าจะเป็น ท่านเรวัตหรือว่าท่านแต้ม ดิฉัน ขอโทษจากใจจริงๆนะคะดิฉันต้องขอกราบขอโทษท่าน พลตำรวจโทเรวัต แล้วนะคะแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีประภัย นะคะ พลตำรวจตรีท่านแต้มนะคะ ดิฉันต้องขอโทษ ท่านจะ อโหสิให้ดิฉันหรือไม่ ก็ขึ้นกับอยู่ที่ดุลพินิจของท่านแล้วกันนะคะ ดิฉันก็ อยากจะ ขอโทษจากใจจริงๆค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะท่าน ทั้งสามท่านเลย ดิฉันไม่ได้ไม่สำนึก ดิฉันนอนไม่หลับจริงๆดิฉันคิดมากจริงๆขอโทษจากใจจริงๆค่ะ ดิฉันขอกราบค่ะ ดิฉันต้องขออภัยด้วยนะคะดิฉันต้อง ทำเป็น ไม่ได้ไลฟ์สด ดิฉันไม่ได้เปิดการสร้างรายได้ นะคะ ดิฉัน ไม่ได้เปิดหน้าเปิดตาดิฉันขอพูดจากใจจริงๆว่าสิ่งที่ดิฉันพูดมา ดดิฉันพูดจากความรู้สึกจริงๆ จะให้ดิฉันกราบเท้าก็ได้ ทำอะไรก็ได้ เพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าดิฉันผิดจริงๆในสิ่งที่ฉันพูดไปมันรุนแรงจริงๆดิฉันขอกราบขอโทษทั้งสามท่านด้วยค่ะ